เธอยังคิดถึงฉันทุกนาทีหรือเปล่า
ถ้าคุณยังคิดถึงพวกเขา
จำเรื่องเราในวันวานได้หรือไม่ เธอยังมีใจให้ฉันคนเดียว ยังรอฉันแค่คนเดียว เธอยังคงเป็นเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหม ช่วยบอกให้รู้ที
พวกเขาและเธอกำลังจะกลับมาชุลมุนวุ่นรักอีกครั้ง
ทุกคนยังออกไปไม่ได้นะครับ เมืองที่เพิ่งผ่านเหตุการณ์น้ำท่วมมาเนี่ย มันอาจจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น ที่เราไม่คาดคิดก็เป็นได้นะครับ
สองปีที่หายไป
เมืองที่อยู่ใต้น้ำมาสองปีป่านนี้จะเป็นไงบ้างก็ไม่รู้เนี่ย
ลองคิดถึงพวกบรรดาสัตว์ที่มันอาจจะกลายพันธุ์สิครับ
คุณวีหมายถึงซอมบี้หรือว่าผีชีวาสเหรอ
ชีวะพูดซะเปรี้ยวปาก
พวกเขาต้องเริ่มชีวิตใหม่
รถไฟฟ้าตัดผ่านคอนโดสวัสดีทวีสุขของเราด้วย
ไม่ได้เรียกตัดผ่านแล้วมั้งคุณรุ้แถวบ้านเรียกทับที่แล้วเนี่ย
ในบ้านหลังใหม่
กระผมมีบ้านหลังหนึ่งส่วนตัวซึ่งเป็นของน้องสาวผม
ว้าว ฟังดูน่าอยู่จังเลย
ห้องใหม่
นี่คือห้องขนาด หนึ่ง เมตรคูณห้า เมตร แต่เดิมทีเป็นห้องเก็บไม้กวาดผมเห็นแล้วก็นึกถึงคุณโจขึ้นมาทันที เชิญครับ
งานใหม่
บริษัทนี้มันหายไปไหนอะ
ลูกอมยาลมยาดมยาหม่องเยอะขนาดนี้เนี่ย ถ้าพี่ไม่รู้จักน้องภูผามาก่อนต้องคิดว่าตั้งแผงหาบเร่อยู่สนามหลวงนะคะเนี่ย
เพื่อนใหม่
สวัสดี ผมจ่ารุ่น
สวัสดีครับ
จะมาเช่าห้องอยู่เลย
มนรักคุณขจอ
แต่ยังมีสิ่งหนึ่งที่ยังเหมือนเดิม
ห้องโจ ห้องคุณวีนิมิตทุกอย่างมันยังอยู่เหรอเราทั้งห้าคนปวดหัว
ช่างมัน อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิด ไปเดินห้างดีกว่า
พบบทสรุปความรักของพวกเขาทั้งห้าที่ทั้งบ้าและฮายิ่งกว่าเดิม
ผมอยากให้ทุกคนมองคนที่อยู่ข้างหน้าของคุณไว้นะครับ เขาคนนั้นแหละครับ คือบุคคลที่คุณจะมีเพศสัมพันธ์ เพื่อขยายเผ่าพันธุ์มนุษย์ให้สืบต่อไป
คนไม่ได้กระต่ายมาทับกันแล้วโขกกันได้เลย
มันฝันอย่างนี้ทุกคืนมานานแล้วอ่ะ
หรือคุณโจยคิดอะไรกับคุณขวัญใจอยู่ปะครับเนี่ย
เนื้อคู่ The Final Answer
พอลล่า Trailer ยิ้มหวานจูงลูกสาวถล่มเกสรเฮ้ยพอลล่ามีลูกแล้วเว้ยเฮ้ยใครเป็นผัววะเนี่ย
แกหลอกลวงอีกแล้วล่ะพวกดาราสวยๆก็เนี่ย
กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด